คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นความเป็นอยู่ของยายสองคนค่ะอาศัยอยู่ด้วยกันตามลำพังที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วตกเย็นเนี่ยเขาจะไปกดสวิตช์ไฟแต่วันนั้นปรากฏว่าพอไปกดปั๊บอ้าวไฟไม่มาก็เข้าใจว่าสงสัยไฟจะดับแต่พอมองไปที่บ้านของเพื่อนบ้านซ้ายขวาสว่างจ้าทุกหลังเลยนะคะเจ้าตัวก็เลยรู้ว่าอ้าวถูกตัดไฟคุณยายก็ไม่รู้ว่าจะไปติดต่อใครจะแก้ไขปัญหายังไงก็เลยต้องอยู่อย่างนั้นนะคะคุณผู้ชม บ้านเลขที่ 70 หมู่ที่ 4 ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีตกอยู่ในความมืด ซึ่งบ้านหลังนี้มีนางสาวสุดใจอายุ 80 ปี และนางสาวกัลยาอายุ 68 ปี 2 คนพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเพียง 2 คนเท่านั้น แล้วก็อาศัยด้วยกันอยู่ด้วยความยากลำบากนะคะ หลังจากที่ถูกตัดกระแสไฟไปก่อนกำหนด ไม่มีทั้งไฟส่องสว่าง และพัดลมคลายความร้อน นายสมชายเพื่อนบ้านรู้เรื่องเข้าก็นำเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวต้องการให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรีทราบเรื่องแล้วก็หาทางแก้ไขเพราะว่ายังไม่เกินกำหนดชำระค่าไฟฟ้าที่ครบกำหนดจ่ายในวันที่ 11 กุมภาพันธ์แต่ว่าบ้านของยายทั้งสองคนนี้ถูกตัดไฟก่อนกำหนดไปฟังเสียงของเพื่อนบ้านกันหน่อยค่ะ
ไฟฟ้าก็มีหนังสือแจ้งว่า ให้ท่านไปชำระค่าไฟฟ้า ภายในวันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครับแต่นี้มันวันที่ 9ทำไมคุณรีบมาตัด เขาอยู่กันสองคนพี่สาวอายุ 80 กว่ากับ60 จะ 70 ไม่มีไฟใช้เราไม่อยากโทษหน่วยงานเราอยาก พูดถึงตัวบุคคลไฟฟ้า จ้างผู้รับเหมามาทำงาน ผู้รับเหมาจ้างลูกน้องมา ช่วยดูรายละเอียดบินด้วยดูหม้อไฟด้วยว่าก่อนที่มาตัดเนี่ย คุณดูหม้อคุณก็รู้แล้วว่าสายเนี่ยโยงไปบ้านใคร มาถามป้าเขาป้าครับยังไม่ได้จ่ายค่าไฟเดี๋ยวผมจะตัดนะครับ มาแจ้งเตือนให้เขาทราบหน่อยก็ยังดีเขาจะได้ให้ลูกหลานไปเพราะเขาเองอะขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์อะไรไม่ได้อยู่แล้วผู้หญิงแก่ๆส่ง
เป็นความหวังดีของเพื่อนบ้านนะคะเห็นคุณยายอายุเยอะแล้วอายุมากแล้วอยู่ด้วยกัน2คนแล้วก็มาถูกตัดไฟก่อนกำหนด ทีนี้เรื่องนี้ค่ะหลังจากที่เขาโพสต์ลง Facebook ก็ไปถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรีก็นำเรื่องนี้นะคะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาพูดคุยทำความเข้าใจรวมถึงตรวจสอบข้อเท็จจริงจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าการตัดไฟบ้านหลังนี้ดำเนินการตามขั้นตอนและระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนื่องจากติดค้างค่าไฟมาก่อนหน้านี้แล้ว2เดือนหากมีการชำระค่าไฟเข้ามาก่อน1เดือนทางการไฟฟ้าก็จะผ่อนผันให้สามารถใช้ไฟไปได้จนครบกำหนดวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
มีการแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับก่อนตัดนะครับ โดยตัวแทนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็ ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะฮะและครั้งต่อไปก็ จะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะให้มาดูนะครับว่าคุณป้าคุณยายเดือดร้อนแค่ไหน
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาลงมาพูดคุยลงมาสร้างความเข้าใจนะคะให้กับคุณยายทั้งสองท่านเนี่ยแล้วก็รับรู้ถึงปัญหาการเป็นอยู่ที่ยากลำบากซึ่งคุณยายทั้งสองคนก็มีรายได้น้อยด้วยแล้วก็เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการช่วยเหลือประชาชนของรัฐบาลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้มีการผ่อนผันและต่อไฟให้ได้ใช้ต่อทันทีพร้อมกับกำชับกับเจ้าหน้าที่บอกว่าครั้งหน้าก่อนจะตัดไฟบ้านใครให้เข้าไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านก่อนให้เรียบร้อยหากพบว่าเดือดร้อนหรือว่าจำเป็นก็สามารถที่จะผ่อนผันได้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
อืม
นะ ค้างค่าไฟอาจจะไม่รู้นะผมว่าอาจจะไม่รู้
ค่ะ
ครับ
จนกระทั่งสุดท้ายไฟตัดเพราะไอ้ใบล่าสุดเนี่ยมันเข้ามาเดี๋ยวต้องไปจ่ายอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย
ใช่11 กุมภาพันธ์
ทีนี้เนี่ยต้องดูว่าความเข้าใจ ที่ไม่ตรงกันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะว่าอย่างที่ว่าคือใช้ไฟไปได้จนถึงกำหนดวันที่ 11 กุมภาพันธ์
ค่ะ
แต่ว่าทางการไฟฟ้าบอกว่าคือเงื่อนไขเนี้ยคือต้องจ่ายก่อน1เดือนไง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าค้างอยู่2เดือนนะครับทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะเข้ามาตัดวันไหนยังไง
ค่ะ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็เป็นที่ชัดเจนว่าถ้าหากว่ามีปัญหาก็อาจจะติดต่อผ่อนผันได้นะ
ค่ะ
อย่างที่ทางการไฟฟ้าว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็แน่นอนละลำบากกัน
ครับ แต่ต้องแสดงตน
ค่ะ
ต้องแสดงตน
ว่ามีความ
ต้องไป
ต้องแจ้งหน่อย
พร้อมเดี๋ยวจะดำเนินการใดๆก็ตาม
ติดต่อ
ครับ
เขาน่าจะเข้าใจอยู่แล้ว
ค่ะ